ต่อไปเป็นคำสั่ง call และ return ซึ่งเป็นหัวใจของการทำ subroutine ในภาษา Assembly โดยเกี่ยวข้องกับการจัดการ stack การเปลี่ยนค่า program counter และการคืนค่าควบคุมโปรแกรมหลังจบฟังก์ชัน เริ่มที่คำสั่ง call ก่อน คำสั่ง call เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับเรียกฟังก์ชันย่อย โดยจะสั่งให้ ซี พี ยู เปลี่ยนตำแหน่งการทำงานจากคำสั่งปัจจุบันไปยังตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอช ก่อนที่ ซี พี ยู จะกระโดดไปยังตำแหน่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอช มันจะทำการเก็บค่าตำแหน่งถัดไปที่ควรจะทำงานต่อ หรือเรียกว่า return address ลงใน stack ก่อน ซึ่งก็คือตำแหน่งของคำสั่งถัดไปในโปรแกรมหลัก เพื่อที่จะให้รู้ว่าพอทำฟังก์ชันย่อยเสร็จแล้วจะต้องกลับมาที่ตำแหน่งตรงไหน ขั้นตอนการทำงานก็คืออย่างเช่น เราจะให้คำสั่ง call อยู่ที่ address สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอช ซึ่งเป็นคำสั่งขนาด สาม ไบต์ ตำแหน่งคำสั่งถัดไปก็คือ สองศูนย์ศูนย์สาม เอช ซี พี ยู ก็จะเอาค่า สองศูนย์ศูนย์สาม เอช เนี่ยเก็บลง stack ทีละไบต์ โดยเริ่มจากที่ low byte ก็จะเป็น ศูนย์ สาม เอช แล้วก็ตามด้วย high byte ก็จะเป็น สองศูนย์ เอช หลังจากนั้นจึงตั้งค่า program counter หรือ พี ซี ให้กลายมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอช เพื่อที่จะกระโดดไปทำงานใน subroutine ที่ตำแหน่งนั้นพอดี ต่อไปคือคำสั่ง return นะคะ จะใช้สำหรับการกลับจาก subroutine มายังโปรแกรมหลัก โดย ซี พี ยู จะดึงค่าที่อยู่ใน stack ซึ่งเป็น return address ที่เคยเก็บไว้ตอน call กลับมาใส่ใน พี ซี เพื่อให้ ซี พี ยู กลับไปทำงานที่จุดเดิมได้อย่างถูกต้อง อันนี้คือตัวอย่างเพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือ address แล้วอันนี้คือคำสั่ง call แล้วก็ตำแหน่งถัดไปจากคำสั่ง call จะมีคำสั่ง return address คือตรงนี้ พอเจอ พอเราเจอคำสั่ง call ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอช มันก็จะกลับ มันก็จะไปทำงานที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอช แล้วมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ พอมาเจอคำสั่ง return return ตรงนี้ พอเจอปุ๊บมันก็จะย้อนกลับไปที่โปรแกรมหลัก แล้วก็ที่ return address แล้วมันก็จะทำงานต่อไปค่ะ